สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณลูกค้าดีๆ ที่ลูกค้านำ Mazda cx30 คันนี้ มาติดเป็นฟิล์ม Hi Kool Ceramic ก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ เราล้างรถให้สะอาดก่อนเพื่อลดฝุ่นให้ได้มากที่สุด แล้วไปติดในห้องที่ปลอดฝุ่นนะครับ เพื่อทำให้ฝุ่นน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทำไมต้องฝุ่นน้อยที่สุดนะครับ เพื่อเพิ่มอายุการใช้งาน ส่วน Mazda cx30 คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นฟิล์ม Hi Kool Ceramic เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง บานหน้าที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับก็คือ ซี เอ็ม ยี่สิบ หรือเทียบเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เวลาเรามองตรงๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าเขามองไม่เห็นข้างในเลย ให้ความเป็นส่วนตัวได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับใครที่ออกรถสีดำแนะนำว่าควรติดฟิล์มดำนะครับ เพื่อทำให้รถดูดุดัน และสวยมากยิ่งขึ้น มันจะเข้ากับรถมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ บานข้างนะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็น ซี เอ็ม ศูนย์ห้า หรือเทียบเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จะสังเกตได้ว่ามองเห็นข้างในได้น้อยมากๆ หรือแทบจะไม่เห็นเลยสำหรับฟิล์ม หกสิบ แปดสิบ เนี่ย จะมีคนจำนวนมากถามว่าเราจะมองออกดีไหม เดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันกันก่อนนะครับ แล้วผมจะไปนั่งข้างในแล้วก็ถ่ายออกมาให้ดูว่ามันมองออกเป็นยังไง บานท้ายนะครับก็ใช้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน วันนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าฟ้าปิดเป็นวันที่ไม่ได้แดดจ้านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าข้างในนะครับ เวลาเรานั่งข้างในแล้วมองออกเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยสำหรับฟิล์มไฮคูลตัวนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเขามองออกค่อนข้างที่จะสบายตามากเนี่ยครับสำหรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ พอเรามองออกแบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าความสบายตาเนี่ยสูงมากๆ หรือให้ความสะดวกสบายนะครับ ในการมองออกไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน แต่สำหรับถ้าใครมีอายุนิดนึงนะครับ หรืออย่างเช่น ห้าสิบ ขึ้นไป สี่สิบ ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะต้องพิจารณาว่าเราจะใช้เป็นตัวของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดี หรือใช้เป็นตัวของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นรถของวัยรุ่นนะครับ เน้นมืดๆเข้าไว้ให้ความเป็นส่วนตัวเป็นหลักนะครับ แล้วก็รถเป็นรถที่เอาไว้เก็บของแหละ พอรถเอาไว้เก็บของใช่ไหมครับ ติดฟิล์มดำได้เปรียบแน่นอน อันนี้เรามองออกนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเราเห็นได้สีที่เป็นธรรมชาติ ประมาณนี้ โอเคนะครับ อันนี้กระจกมองหลัง ประมาณนี้เนาะ ส่วนต่อมานะครับ เราก็ห้ามใช้กระจก เจ็ด วัน แล้วก็ฟิล์มที่เราติดไปนะครับสำหรับใครที่เห็นคราบน้ำเล็กๆน้อยๆนะครับ พวกนี้เจอแดดเขาจะหายเอง ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ แล้วก็มีใบรับประกันเฉพาะตัวฟิล์มนะครับ แปด ปี เอ้ย เจ็ด ปี ตัวนี้ เจ็ด ปีนะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณจริงๆครับ